วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมเอาละครับผม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox Map ของ All Star Tower Defense นะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะรีวิวตัวละคร feitan นะครับผมเป็นตัวละครที่มาจากเรื่อง Hunter Hunter นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครนี้เป็นตัวละคร Special นะครับผมสามารถสุ่มได้ในตู้ของ Stardust นั่นเองนะครับไปที่ Summon นะครับเลือกที่ Special Summon นะครับแล้วก็สุ่มได้ตู้นี้นะครับจะมีทั้งหมด 2 ร่างครับร่าง 5 ดาวนะครับผมแล้วก็จะเป็นร่าง 6 ดาวนะครับทุกคนตัว feitan นะครับเป็นตัวละครพิเศษนะครับจะต้องใช้วัตถุ EVO นะครับผมเขาเรียกวัตถุได้ไหมนะเป็นตัวของอันนี้นะครับหมวกลูฟี่นะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูฟี่แต่ว่าใช้ material เดียวกับลูฟี่นะครับทุกคน <laughs> โอเคแล้วก็วิดีโอนี้นะครับผมขอยืม ID น้องคนนี้มานะครับในการรีวิวนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับเนี่ยคนนี้นะครับขอบคุณมากๆครับโอเคคราวนี้ตัวละครนี้ stat เป็นยังไงครับเวล175ธาตุไฟครับยืนพื้นค่าวางคือ500ต่อ1ตัวนะครับ damage อยู่ที่ 5,560 ครับ6วิโจมตี1ทีระยะ40ครับ category มีทั้งหมด6ตัวนะครับ boost damage 10% ถ้าเอาขึ้นไหลนะครับแล้วถ้าเกิด EVO นะครับก็ต้องใช้วัตถุดิบคือหมวกฟาง10ใบนะครับผมแล้วก็ตัวของ feitan 1ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับคราวนี้เรามารีวิว5ดาวก่อนครับว่าตัวละคร5ดาวนั้นจะเป็นประมาณไหนนะครับทุกคนเรียกได้ว่าค่อนข้างเท่นะตัวละครนี้ในอนิเมะผมก็ดูนะค่อนข้างโอเคอยู่แต่ผมไม่เคยดูมันแบบสู้นะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันผมจำไม่ได้หรือเปล่าแล้วมาดูตัวละคร5ดาวครับว่าจะเก่งขนาดไหนครับ โอเคสำหรับตัวละครนี้นะครับเป็นการโจมตีแบบ Circle AV วาง500เท่านั้น วางไปปุ๊บท่ายืนเขาก็คือ จะเป็นท่าอะไรเนี่ยถือเหมือนถือมีดนะฮะโอเคธาตุไฟนะครับ คราวนี้เราก็ปล่อยให้เขาโจมตีเลยดูซิว่าแอนิเมชันโจมตีเขาจะเป็นแบบไหนนะครับในอัปเดตนี้มีทั้งหมด3ตัวเท่านั้นนะครับทุกคน เป็นไง ดูซิ โอ้โหแทง โอ้โหแทงรัวมากนะครับก็ไม่มีสถานะอะไรเนาะโอเคก็เป็นตัวละครเฉยๆนะครับ damage pure ๆเรามาอัพครับขั้นแรกครับใช้เงิน 1,500 ครับ damage จะเป็น 29,000 กลมๆคือ 30,000 ครับ ก็ตัวละครนี้5ดาวนะครับอัพได้ทั้งหมด5ขั้นนะครับขั้นที่2ครับใช้เงิน 3,000 ครับแอนิเมชันใหม่ครับ Black Widow นะครับ damage จะเป็น 65,000 ระยะจะเป็น60ครับตัว Circle จะเปลี่ยนไหมเรามาดูกันครับ3 2 1ไปโอเคตัวโคนจะใหญ่ขึ้นนะครับกว้างขึ้นนะครับทุกคนเรามาดูแอนิเมชันสิ warp ไปนะครับอารมณ์เหมือนดาบบุ๊กเลยว่ะตัวละครนี้ผมไม่รู้นะเหมือนดาบบุ๊กมากเหมือนมันถือเหมือนบุ๊กป่ะไม่รู้เหมือนกันว่ะขั้นต่อมาครับขั้นที่3ครับใช้เงิน 8,000 ครับ damage อยู่ที่ 123,000 ขั้นที่4ครับ 12,000 ครับ damage จะเป็น 201,000 แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับใช้เงิน 20,000 นะครับแอนิเมชันใหม่ชื่อว่า Red Widow นะครับ damage อยู่ที่ 319,000 นะครับแล้วก็ระยะเนี่ยจาก60เป็น90ครับดูระยะนะ ไป โอเคการโจมตีเป็น Circle AoE ครับ เรามาดูซิว่าเป็นยังไง โอเคกระโดดไปทุบเนาะ ดูใหม่สิ โอเคกระโดดไปแทงนะครับฟันนะครับตัวละครนี้นะครับ1ตัวนะครับใช้เงินอยู่ที่ 45,000 ต่อ 1 ตัวแล้วก็เรามาดูครับว่าถ้า buff นะครับ buff 250% นะครับ damage จะเท่าไหร่ 1,110,000 นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร late เนาะลง late ลง story ประมาณนี้นะครับ infinite ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนาะคราวนี้ไปดูครับว่าตัว 5 ดาวนะครับเป็น 6 ดาวเนี่ยจะเก่งขึ้นขนาดไหนครับตัว 6 ดาวเนี่ยก็แน่นอนครับว่าลูฟี่หมวกลูฟี่10 ใบซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับลูฟี่เลยไปดูกันครับ คราวนี้เรามา EVO ครับเราจะปลดออกครับแล้วก็เอาออกก่อนนะครับชื่อว่าอะไรนะคนนี้ นี่ครับ Pain Dealer นะครับ ความเจ็บปวด EVO นะครับนี่นะครับ 5,500 จะเป็น 8,500 นะครับจะเป็น 50 นะครับระยะ 8 วิโจมตี1ทีตีช้าขึ้นนะครับ500 เท่าเดิมครับ EVO ไปเลย ว้าว ว้าวเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเหมือนตัวอะไรเลยเหมือนหมูเลยไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะคราวนี้มาดูครับว่าเป็นยังไงครับเราจะไอ้นี่เลย stat ครับเป็นตัวละคร Sunburn โอ้ Sunburn นะครับธาตุไฟยืนพื้น ใช้เงิน 500 ต่อ 1 ตัว damage ไปอยู่ที่ประมาณ 8,560 8 วิโจมตี1ทีระยะ 50 ครับ boost category ทั้งหมด 6 ตัวถ้าเอาขึ้นไหล boost damage 15% นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ดูครับโอ้โห Sunburn มันร้อนแรง นี่ฮะมันร้อนแรงมากครับคราวนี้ไปดูครับว่า 6 ดาวนั้นจะเก่งกว่า 5 ดาวขนาดไหนเป็นตัว Infinite หรือเปล่าแต่ผมเดานะมีขั้นที่อัพขึ้นแล้วเป็น Infinite แน่นอนครับทุกคน โอเคครับมาดูครับว่า feitan 6 ดาวนั้นจะเก่งขนาดไหนวางกันเลย วางนะครับโอ้โหเป็น Circle AoE เลยครับแล้วก็ตัว Animation เขาทำไมท่ายืนเขาเหมือนตัวอะไรสักอย่าง โอ้แต่เอาง่ายคือมีไฟแบบวุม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 เลยนะครับมันยังไม่ sunburn ปะเฮ้ยเดี๋ยวมาถึง sunburn เลยครับทุกคน sunburn ก็คือสถานะเลือดไหลอันหนึ่งนะครับแต่ว่าจะติดเป็นทานตะวันขึ้นแบบนี้เป็นดวงตะวันขึ้นมานะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็นในนี่เนาะของทันจิโร่นะครับแอนิเมชันไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้คืออะไรเหมือนจะเหมือนเดิมนะก็แค่กระโดดเข้าไปแล้วก็ตุ่มเป็นหลุมนะครับ อ๋อชาร์จแล้วก็ต่อยเป็นหลุมอ๋อโอเคโอเคมาอัพครับขั้นแรกครับใช้เงิน 1,500 ครับ damage จะเป็น 34,400 ตัวละครนี้อัพได้ 6 ขั้นนะครับขั้นที่ 2 ครับใช้เงิน 3,000 ครับ damage จะเป็น 71,000 แล้วก็ขั้นที่ 3 ครับใช้เงิน 6,000 damage จะเป็น 169,000 จาก 8 วิโจมตี 1 ทีนะครับจะเป็น 10 วิโจมตี 1 ทีระยะจะเป็น 80 ครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่ครับว่าปล่อยความเจ็บปวดนะครับ Pain Release จะเป็นโคน AoE นะครับไม่ตีแอร์เนาะมาดูแอนิเมชันเขา โอ้โห ปล่อยหลุมนะครับ3หลุมออกมา ปล่อยพลังอ่ะง่ายๆ ก็จะ10วิโจมตี1ทีนะครับ อันนี้จะตีช้านิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าตัวละครมีสถานะ sunburn นะครับ อ๋อ เป็นการเตะนะฮะ ขั้นต่อมาครับ ขั้นที่4ครับ ใช้เงิน 8,000 ครับ damage จะเพิ่ม 273,000 ขั้นที่5ครับ ใช้เงิน 15,000 ครับ damage จะเป็น 396,000 แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับ ใช้เงิน 28,000 damage จะเป็น 716,000 ระยะจะเป็น 100 นะครับ จาก 80 เนาะแอนิเมชันใหม่ครับ ชื่อว่า Rising Flame Sphere นะครับ Full AoE ครับทุกคน ไม่ตีแอร์นะ โอเค สรุปคือที่ผมเดานะครับ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครลง raid นะครับ ลง raid sunburn นะครับ 1 ตัวใช้เงิน 62,000 นะครับ ต่อ 1 ตัวนะ แล้วก็วางปุ๊บเนี่ยเป็น sunburn เลย ซึ่งดีมากๆนะครับ เอาง่ายๆ sunburn เนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับสถานะเลือดไหล แต่ว่าตัวนี้มันจะแรงกว่านะครับ ตัว sunburn ซึ่งผมเคยอธิบายมานานมาแล้วผมจำไม่ได้ ไปดูคลิปของทันจิโร่แล้วกันนะครับ ย้อนดูนะครับ ทันจิโร่7ดาวนะครับทุกคน อันนั้นคือสถานะนะ สถานะนั้น คราวนี้มาดูแอนิเมชันครับเป็นยังไง โอ้โห มัน ดวงอาทิตย์โอ้โหเผาคือโอเคผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงเป็น sunburn มันเอาดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วก็เผาเลยครับทุกคน โอเค10วิโจมตี1ทีนะครับนั่นหมายความว่าตัวละครนี้ถ้าคุณ summon ออกมานะครับคุณจะเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยขึ้นแบบตลอดเลยและตัวละครนี้วางได้หลายตัวด้วยนะครับถ้าเปิดเอฟเฟกต์เนี่ยดวงอาทิตย์ขึ้นหัวคือนานมากครับเอาง่ายๆคือตัวดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะซ้อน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 กันแล้วก็จะเห็นแบบเป็นออร่าไฟแบบนี้ตลอดเลยนะครับทุกคนตัวละครนี้นะครับดีมากนะครับเห็น damage น้อยแบบนี้นะครับแต่ว่า sunburn ดีมากๆนะครับจริงๆมันควรจะเพิ่มคำอธิบายได้แล้วนะครับแต่ว่ามันไม่เพิ่มสักทีครับคราวนี้ไม่เป็นไรครับเรามาคำนวณครับนี่นะครับ 716,000 นะครับถ้าผม buff นะครับ 250% จะเท่าไหร่ครับ5ล้านไม่ใช่5ล้าน2ล้าน5แสนครับ10วิโจมตี1ที Full AoE ไม่ตีแอร์นะครับทุกคนเป็นตัวละคร raid ที่ดีมากๆ1ตัวซึ่งค่อนข้างดีนะเพราะว่าระยะดี damage ดีนะครับทุกคนใครที่กำลังมองหานะครับตัวละครธาตุไฟเอาไปลง raid ต่างๆนะครับที่เรียกได้ว่าชนะธาตุแพ้ธาตุอะไรก็สามารถใช้ตัวละครนี้ไปได้นะครับสำหรับธาตุไฟนะครับจะชนะธาตุพืชนะครับ 200% นะครับทุกคนก็คือจะทำ damage เยอะขึ้นนะครับ 200% นะครับแล้วก็สำหรับตัวละครนี้มันจะไม่ตีธาตุน้ำนะครับ damage จะลดลงธาตุน้ำนะครับทุกคนและนี่ก็คือเฟตันนะครับผม5ดาวแล้วก็6ดาวนะครับเรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายมากๆครับสำหรับตัวละครนี้นะครับเนื่องจากว่าตัวละครนี้เป็นธาตุไฟแล้วก็ติด sunburn แรงมากๆหาง่ายด้วยนะครับทุกคนในวิดีโอนี้ใครมีคำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมคิดว่าตัวละครนี้ meta มากๆแล้วก็น่าทำมากๆเลยสำหรับตัวละคร sunburn แบบนี้นะครับ Full AoE ด้วยนะครับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ